วันนี้เวลา 9:42 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีประจำปีการศึกษา 2566 ครั้งที่ 33 โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิที่มีผลงานทางวิชาการดีเด่นทำคุณประโยชน์อย่างยิ่งแก่มหาวิทยาลัยประเทศชาติหรือนานาชาติมีผลงานสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวางอันส่งผลดีต่อการพัฒนาองค์ความรู้ขององค์กรสังคมประเทศชาติหรือนานาชาติเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์ 2 คนมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี 2,348 คนระดับปริญญาโท 58 คนและระดับปริญญาเอก 20 คนรวม 2,426 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าปัจจุบันกล่าวกันว่าเป็นยุคที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและสิ่งต่างๆเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปอย่างรวดเร็วการที่จะดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงานในสถานการณ์ดังกล่าวได้เป็นอย่างดีนั้นบุคคลจะต้องรู้จักปรับตัวโดยเริ่มจากการทำความคิดเห็นของตนให้ถูกต้องก่อนกล่าวคือไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผันผวนหรืออุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้นก็ตามแต่ละคนพึงเห็นว่าเป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าขึ้นอยู่เสมอ หากบุคคลเชื่อมั่นในศักยภาพของตนและเชื่อว่าความฉลาดสามารถในด้านต่างๆเป็นสิ่งที่พัฒนาให้ดีขึ้นได้ด้วยการภาคเพียรฝึกฝนอย่างมั่นตั้งใจโดยใช้วิธีการที่ดีที่ถูกต้องแล้วแต่ละคนก็จะมีกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญากล้าแข็งขึ้นและสามารถคิดเห็นแนวทางที่จะประพฤติตนปฏิบัติงานให้บรรลุถึงความสำเร็จและความเจริญได้โดยไม่หวั่นไหวย่อท้อจึงขอให้บัณฑิตทุกคนนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาและยึดถือปฏิบัติเพื่อความสุขความสำเร็จในชีวิตและกิจการงานต่อไปภายหน้า ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานปริญญาบัตรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องจัดแสดงนิทรรศการทรัพยากรท้องถิ่นสู่การพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมุ่งเน้นส่งเสริมการพัฒนาการวิจัยและส่งเสริมชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานทรัพยากรท้องถิ่นของตนเองโดยน้อมนำแนวทางโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอพสท.มาพัฒนาส่งเสริมให้กับหน่วยงานสนองพระราชดำริประกอบด้วยการรายงานผลการดำเนินงานของศูนย์ประสานงานอพสท.มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยได้สนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมของสมาชิกสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่น2แห่งได้แก่ โรงเรียนห้วยขยุงวิทยา อำเภอวารินชำราบ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตำบลโนนก่อ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เลี้ยงผึ้งโพรงและชันโรง ส่งเสริมอาชีพชุมชนบ้านยาคา บ้านพลานชัย เพื่อสร้างรายได้และประโยชน์ในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น น้ำผึ้งชันโรงและสบู่น้ำผึ้ง มหาวิทยาลัยยังวิจัยค้นพบทรัพยากรพืชและสัตว์ใหม่ของโลกเช่นแย้ ที่ชาวบ้านเรียกว่าย่าบหรือยาบ พบได้ในหลายพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานี ที่ราบสูงโคราชและเทือกเขาภูพาน นิทรรศการแสงแรกประวัติศาสตร์ เนื่องจากอุบลราชธานีมีพื้นที่ติดกับแม่น้ำโขง ถือได้ว่าพระอาทิตย์แสงแรกได้สาดส่องที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดแรกในประเทศไทย นิทรรศการขี้อ้นกิ่งดำเป็นพืชชนิดใหม่ ค้นพบในเขตพื้นที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีไทยของชมรมดนตรีไทยบรรเลงเพลงเจ้าฟ้าหญิงมิ่งขวัญชาวอุบล ซึ่งมหาวิทยาลัยประพันธ์ขึ้น เนื้อหาเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เวลา 14:31 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยโสธร ร่วมกับคณะสงฆ์ประชาชน ผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดสร้างขึ้นบนเนื้อที่จำนวน 2 ไร่ตามโครงการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ส่งเสริมการศึกษาในรูปแบบห้องสมุดประชาชน เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน นับเป็นลำดับที่ 111 ของโครงการ ห้องสมุดแห่งนี้ก่อสร้างขึ้นเมื่อปี 2560 แล้วเสร็จพร้อมให้บริการเมื่อปี 2566 เป็นอาคาร 2 ชั้น ชั้นล่างมีการจัดสัดส่วนให้บริการประชาชนประกอบด้วยมุมบริการเพื่อสืบค้นข้อมูล อำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการการคืนยืมหนังสือ มีตู้สืบค้นข้อมูลด้วยตนเอง ใช้เทคโนโลยีอำนวยความสะดวกในการสืบค้นข้อมูลต่างๆมุมบริการหนังสือใช้หมวดหมู่การจัดเก็บหนังสือด้วยระบบทศนิยมดิวอี้ 10 หมวดหลักอาทิ หนังสือพระราชนิพนธ์ หนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน และหนังสือนวนิยาย กลุ่มเด็กและครอบครัวเป็นมุมให้บริการหนังสือสำหรับเด็ก ของเล่นเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กวัยต่างๆ เช่นบอร์ดเกมส์ แรลลี่ และ Learning in ยโสธร เพื่อส่งเสริมพื้นฐานนิสัยรักการอ่านความคิดสร้างสรรค์ทันต่อเทคโนโลยีตามชีวิตวิถีไทยแบบยโสธร มุม IT Room ให้บริการเครื่องคอมพิวเตอร์บริการ e-book ระบบเครือข่ายไร้สายหรือ Wi-Fi ส่วนชั้นบนแบ่งเป็น 4 ห้องประกอบด้วย ห้องหุ่งเฮืองเมืองยศ ภายในห้องจัดนิทรรศการเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดยโสธร ประเพณีวัฒนธรรม โบราณสถาน ชีวประวัติบุคคลสำคัญ ผลิตภัณฑ์ชุมชนลายผ้าพื้นเมือง 9 อำเภอของจังหวัด เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นมีเอกลักษณ์เฉพาะ ห้องประเทศมีวัฒนธรรมจัดแสดงประวัติความเป็นมาของประเพณีบุญบั้งไฟ อัตชีวประวัติของพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในจังหวัด ห้องมัลติมีเดียเป็นห้องฉายภาพยนตร์แอนิเมชันสารคดีประวัติความเป็นมาประเพณีวัฒนธรรม อาทิ ตำนานเกิดพญาแถน ตำนานกำเนิดนาค มหายุทธแดนอีสาน ศึกล่าฝน ตำนานบั้งไฟ สารคดีย้อนอดีตเมืองยโสธรและห้องทรงงาน ภายในจัดแสดงผลงานฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนอกจากนี้โดยรอบจัดเป็นแหล่งเรียนรู้สวนเกษตรพอเพียง ปลูกพืชผักสวนครัว จัดทำปุ๋ยหมักสูตรพระราชทาน บ่อเลี้ยงปลา บ้านโซลาร์เซลล์ นอกจากนี้ยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอ่านหนังสือออกกำลังกายของประชาชนที่มาใช้บริการด้วย